ผมเพิ่งรู้สาเหตุครับทุกคนว่าถุงเท้าผมขาดที่ส้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรทำไมถึงได้ขาดไวขนาดนี้ผ้าปูที่นอนก็เปลี่ยนบ่อยมากครับนอนทีไรฟูหมดทุกตัวครับฟูยัน topper ครับทุกคนสาเหตุมาจากการเสียดสีของส้นเท้าที่แตกของผมเองครับทำให้ผมใช้ชีวิตลำบากมาก แต่วันนี้ปัญหานั้นก็หมดไปครับเพราะว่าผมได้ที่ขัดส้นเท้าใหม่มาครับทุกคนร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับได้ของคุณภาพแน่นอน ในกล่องก็จะมีคู่มือแถมมาให้ครับมีแปรงแล้วก็มีสายชาร์จ Type C นะครับทุกคนแล้วก็มีหัวมาให้อีก สอง หัว อยู่กับเครื่องอีก หนึ่ง หัวนะครับรวมแล้วได้ สาม หัว ใครส้นเท้าสากส้นเท้าแตกผมแนะนำเลยครับทุกคนถอดหัวออกมาดูวัสดุข้างในครับงานเรียบร้อยงานมีคุณภาพมากหน้าจอมีตัวเลขแสดงสถานะแบตเตอรี่อย่างชัดเจนนะครับปรับระดับได้ สอง ระดับมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยสำหรับใช้ตอนกลางคืน การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับแค่เปิดเครื่องแล้วก็เอาไปขูดที่ส้นเท้าเลยครับทุกคนตัวเครื่องจะเจียหนังกำพร้าที่สากหนังกำพร้าที่ไม่ดีออกมานะครับมันหลุดออกง่ายมากครับทุกคนเจียออกไปเรื่อยๆครับจนเท้านุ่มแล้วก็เปลี่ยนข้างครับทุกคนตัวนี้ผมได้มาไม่ถึง สามร้อยครับคุ้มค่ามากครับใช้ดีมากครับอยากให้ได้ลองใช้กันครับทุกคนเมื่อเราใช้งานเสร็จเราก็เอาโลชั่นมาทาส้นเท้านะครับเพื่อให้ส้นเท้านุ่มชุ่มชื้นนะครับทุกคนถ้าไปขัดที่ร้านก็ สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ครับทุกคนแต่ตัวนี้ไม่ถึง สามร้อย ขัดได้ทั้งปีไปตลอดใครสนใจเครื่องขัดเท้าดีๆแบบนี้ไปจิ้มตะกร้าเลยครับทุกคน